They're singing, yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah.
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวอติพร จามจุรี อยู่ชั้นม.6/1 โรงเรียนวชิรธรรมสาธิต วันนี้จะมาแนะนำให้รู้จักกับต้นออมเงินออมทองค่ะ
ต้นออมเงินออมทอง ชื่อวิทยาศาสตร์ ไซโกนัม โฟโดไฟลัม ลักษณะทั่วไป ออมเงินออมทองเป็นพันธุ์ไม้เลื้อย มีลำต้นเป็นเถา ซึ่งมีรากยึดเกาะกับวัสดุอื่น ๆ เช่น ไม้หลัก ไม้ยืนต้น ลำต้นมีข้อและแตกรากออกมาจากข้อลำต้น มีสีเขียว ผิวลำต้นเรียบ ใบเป็นใบเดี่ยว ออกตามข้อ มีก้านใบยาวประมาณ 10-15 เซนติเมตร ใบกลมมน โคนใบเว้าลึก ทำให้เกิดหูใบทั้งสองข้าง ปลายใบเรียวแหลม กลางใบสังเกตเห็นได้ชัด ผิวใบตรงกลางเป็นสีขาวหรือสีเหลือง แล้วมีสีเขียวล้อมรอบ ลักษณะใบคล้ายกับเงินไหลมา แต่จะแตกต่างกันที่ใบคือ ใบจะไม่เป็นแฉกลึกเหมือนกับเงินไหลมา คนไทยเชื่อว่า บ้านใดปลูกต้นออมเงินออมทองไว้ประจำบ้าน จะทำให้มีเงินทองมาก เพราะต้นออมเงินออมทองเป็นไม้มงคล นอกจากนี้การออมเงินออมทองก็คือการเก็บหอมรอมริบ หรือการสะสมเงินทองไว้ให้มากนั่นเอง เพื่อเป็นสิริมงคลแก่บ้านและผู้อาศัย ควรปลูกต้นออมเงินออมทองไว้ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ผู้ปลูกควรปลูกไว้ในวันอังคาร เพราะโบราณเชื่อว่าการปลูกไม้เพื่อเอาประโยชน์ทั่วไปทางใบให้ปลูกไว้ในวันอังคาร การปลูกในแปลงปลูกเพื่อประดับบริเวณบ้านและสวน การปลูกแบบนี้ควรทำร้านหรือซุ้ม เพื่อให้ลำต้นเลื้อยขึ้นไป ขนาดหลุมปลูก 20 x 20 x 20 เซนติเมตร ใช้ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมัก ดินร่วน อัตราส่วน 1:2 ผสมดินปลูก ถ้าจะไม่ให้เลื้อยควรตัดแต่งเถาหรือยอดให้สั้น นิยมปลูกเป็นกลุ่มเพื่อตกแต่งสวน การดูแลรักษา ต้องการแสงแดดจัดหรือกลางแจ้ง ต้องการน้ำปริมาณมาก ควรให้น้ำ 3-5 ครั้งต่อวัน ดินร่วนซุย ความชื้นสูง ควรใส่ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมัก อัตรา 300 ต่อ 500 กรัมต่อต้น ใส่เดือนละ 1-2 ครั้ง การขยายพันธุ์โดยการปักชำ โรคและศัตรูไม่ค่อยมีปัญหา เพราะเป็นไม้ที่มีความทนทานต่อสภาพธรรมชาติได้ดี
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ
Better than this, so there's no need to worry when you got your day ones all around. We ain't.